ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อมี 3 โปรเจกต์มาพร้อมกัน สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้เรากลับมาที่ Binance Launchpool นะครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรเจกต์ทั้งหมด 3 โปรเจกต์นะครับ ก็คือ Launchpad เป็นเหรียญ FC Porto Fan Token เนาะ มีคนบอกมานะครับว่าผมอ่านชื่อผิดนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็มีอีก 2 เหรียญนะครับ อันนี้คือเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ เป็นเหรียญ Manchester City Fan Token เป็นเหรียญ Fan Token ของฟุตบอลเช่นกันนะครับ แล้วก็เหรียญดานะครับ Mine of Dalarnia นะครับ เป็นเหรียญเกมนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อมี 3 โปรเจกต์มาพร้อมกัน เราก็ต้องถือ BNB ไว้ใช่ ถือ BNB ไว้ก่อนใช่ไหม ทีนี้มี Launchpool 2 โปรเจกต์ เราจะลงโปรเจกต์ไหน Launchpool 2 โปรเจกต์เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ไม่เท่ากัน ก็สำหรับเหรียญ City เนี่ย ถ้าเรามีเหรียญ BNB APY 1.86% แล้วก็เป็น BUSD 2.41 แล้วก็เป็นเหรียญ CSC เนี่ย 9.6 นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ประมาณว่าได้รับสนับสนุนจากเหรียญ CHC เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้พูเนี่ยจะมีรางวัลเยอะ พูนี้จะมีรางวัลเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็รองลงมา แต่ทีนี้มันมี BNB เนี่ย stake เยอะ เลยทำให้ตัวหารมันก็เยอะลง ตัวหารมันก็เยอะ ทำให้ผลตอบแทนของเราเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ เหลือแค่ 1.86 แล้วก็เหรียญดานะครับ ก็ APY อยู่ที่ 5.86% ใน BNB Pool นะครับ แล้วก็ BUSD Pool อยู่ที่ 6.37 นะครับ ที่จริงเนี่ยรางวัลใน BUSD Pool เนี่ยแจกน้อยกว่านะ แจกน้อยกว่า BNB แต่ที่มันได้ APY เยอะกว่า เพราะว่ามีคน stake ใน Pool BNB เนี่ยเยอะกว่า Pool BUSD มีคน stake น้อยกว่านะครับ สัดส่วนเขาก็เลยจะแจกรางวัล แล้วตัว APY เนี่ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเหรียญที่เรา stake เนี่ยมีราคาแล้วนะครับ ก็คือเหรียญ DAR เนี่ยมีราคาแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้ยังไม่เปิดขายตัว APY ก็เลยยังจะไม่แสดงนะครับ ส่วนเหรียญ City เนี่ยคือเขาเปิดเทรดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันก็เลยมีตัว APY แล้วทีนี้เราจะลงอันไหนมันคุ้มสุด ถ้าเรามี BNB เราก็ลงใน pool เหรียญ DA นะครับ อันนี้คือคิดในกรณีที่เราได้เหรียญมาแล้วขายอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเราจะเก็บ สมมติว่าเราชอบ fan token ของทีมฟุตบอลเราก็เก็บ เราก็มา stake ที่ BNB Pool ของเหรียญ City ก็ได้ เผื่อวันหนึ่งเราจะหวังให้ราคามันขึ้นเนาะ ตอนนี้เหรียญCity ก็อยู่ที่ 16 ราคา 16 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นตัว APY นี้ก็จะขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วทีนี้อันนี้คือมี 2 วิธี เราต้องเลือก pool ว่าเราจะเลือก pool ไหน อันนี้ก็คือผลตอบแทนต่ำกว่า อันนี้ก็คือผลตอบแทนสูงกว่า อันนี้ในเทียบกรณีที่เราขายเนาะ แต่ถ้าเราชอบ เราอยากลง pool ไหนเราก็ลง แต่ถ้าเราไม่อยากจัดการเลย ก็มีอีกวิธีหนึ่ง คือเราเอาไปลงใน BNB Vault เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เราเอามาลงใน BNB Vault เนี่ย มันจะแบ่งเลย มันจะแบ่งไปทั้งเหรียญ City แล้วก็เหรียญ DA อย่างเช่นตัวอย่าง มันก็เคยมีแล้ว มีที่มี launchpool หลายโปรเจกต์เกิดขึ้นพร้อมกัน ถ้าเราเอามาใส่ที่ BNB Vault มันก็จะกระจายให้ทันทีเลย แล้วก็ยังสามารถเอาไปลงใน Launchpad ได้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาอีก 5 วันนะครับ อีก 5 วันเราก็มาที่ Launchpad แล้วก็รอกดตรงเนี้ยพอสิ้นสุด Subscribe Period แล้วก็มากด Commit ตอนเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงถึงบ่าย4โมงมากดให้ทันนะ มากดให้ทัน เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็รอเหรียญแจกเสร็จ เหรียญจะแจกตอนประมาณ5โมง6โมง อันนี้มันแจกไม่พร้อมกัน อันนี้บางคนก็ได้เลย บางคนก็ยังไม่ได้ มันแจกไม่พร้อมกันเนาะเราก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้ก่อนเพื่อนหรือเราจะได้ทีหลัง พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาเหรียญของเราอะมา stake ต่อ แค่นี้ครับ เพราะว่าอันนี้ยังเหลืออีกตั้ง 16 วัน พอเรามา stake ใน pool นี้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วถ้ามันหมดระยะเวลาที่ให้ฟาร์มเนี่ย เราก็ย้ายมาลงนี่ เราก็ย้ายมาลงเหรียญ City เสร็จแล้วพอลงเหรียญ City เสร็จปุ๊บ มันจบแล้ว มันจบระยะเวลาฟาร์ม 29 วัน เราก็ย้ายมาลง BNB Vault แต่ถ้าทั้งหมดเลยเนี่ย เราไม่อยาก เราขี้เกียจจัดการอะไรเลย เราเอามาลง BNB Vault ตั้งแต่แรก มันก็จะกระจายไปลงใน Launchpool ให้เรานะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับ ในกรณีที่มีหลายโปรอย่าซื้อเหรียญ BNB เพื่อมา stake นะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมีโอกาสร่วงเนาะ มันตอนเช้าเนี่ยมันร่วงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยร่วงจนถึง 573 เลยนะครับ แล้วก็เหรียญที่ เหรียญที่เขาแจกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Launchpad Launchpool เนี่ยมีโอกาสที่เหรียญเนี่ย จะร่วง สูงนะครับ มีโอกาสที่เหรียญมันจะร่วงมากกว่าขึ้นเนี่ยสูงมาก ดังนั้นก็ผมก็คือแนะนำให้ เอามาฟาร์มแล้วเอาเหรียญไปขายเนาะ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่า ตอนนี้ถ้าเราซื้อตอนที่มันเพิ่งออกมาเนี่ย โอกาสที่มันจะร่วงเนี่ย มันสูงกว่าโอกาสที่มันจะขึ้นเนาะ เพราะมันมีแรงขายเยอะ มีคนได้เหรียญมาฟรี มีแรงขายเยอะ ถ้าเราจะซื้ออย่างเงี้ย อย่างเช่นเราอยากเล่นเกม แล้วก็รอให้มันผ่านไปสักพักก่อน นานๆ แล้วเราค่อยมาเก็บ คืนทีหลัง หรือว่าเหรียญ fan token อย่างเงี้ย เราอยากได้ทีมฟุตบอลที่เราชอบ เราก็รอไปอีกสักพักหนึ่ง ให้มันนิ่งๆ ให้มันลงไปนานๆก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บคืนทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราขายตอนเนี้ย เราจะได้ราคาที่ ดีที่สุด อย่างเช่นตอนนี้ 16 เมื่อกี้ยัง 16.1 ใช่ไหม ตอนนี้ 16.03 ละ ผมคาดว่าเหรียญเนี่ย เหรียญซิตี้เนี่ยมันจะร่วง ลงไปอีกสักพักหนึ่งเลยเนี่ย อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งเนี่ย มันจะร่วงค่อยๆร่วงลงไปเพราะว่าเหรียญค่อยๆออกมาเยอะ นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ อย่าซื้อนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดู คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็จะมีคลิปสำหรับมือใหม่นะครับ ทั้ง Launchpool Launchpad นะครับ ก็จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็จะได้ใช้งานได้ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ